ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวเด็กดอยไอทีทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับผมของค่าย vivo มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผม รุ่นนี้ก็จะเป็น vivo Y สามศูนย์ ห้า จี นะครับผม สเปคยังไงนะครับ เราไปชมกันเลยครับ
ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ ปิ้ง แล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเรามาแกะกล่องเจ้าสมาร์ทโฟน vivo Y สามศูนย์ ห้า จี นะครับ ตัวนี้จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับผมเปิดขายนะครับ เฉพาะช่องทางโอเปอเรเตอร์นะครับผม เอ เอส True Move Dtac เท่านั้นนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยครับผมเปิดกล่องเข้ามานะครับผม ในนี้ก็จะมีนะครับผมเป็น เป็นเคสนะครับเพื่อนๆ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับผม มีสองสีนะครับผม มีสีดำนะครับกับสีรุ้งนะครับเพื่อนๆ เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับผม ในกล่องนะครับเพื่อนๆก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผม มีสายชาร์จนะครับผม แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมตัวนี้นะครับ ไม่มีหูฟังมาในกล่องนะครับเพื่อนๆ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เปิดราคามาอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆ เรามาดูสีของตัวเครื่องกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ที่สองเฉดสีนะครับเพื่อนๆ สีดำเรียกว่า Starlight Black นะครับผม แล้วก็ตัวสีรุ้งเรียกว่า Rainbow Fantasy นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผมเรามาดูดีไซน์ของตัวเครื่องกันครับผม มาดูด้านข้างครับผม ข้างมุมนี้ก็เรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ดูข้างบนนะครับ ข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับผม ตัวนี้เป็น hybrid slot นะครับผม ใส่หนึ่งซิมหนึ่งเมมนะครับ ใส่สองซิมใส่เมมไม่ได้นะครับผม มาดูมุมนี้ก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะครับ พร้อมสแกนนิ้วนะครับผม ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับผม ตัวช่องด้านล่างครับผมก็จะมีสายเสียบชาร์จแบบ Type C มีลำโพงครับผม มีแจ็ค สามจุดห้า ครับผม ด้านหลังก็ สีสันค่อนข้างสวยงามนะครับผมตัวนี้จะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับผม สัมผัสได้ครับ ตัวกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลนะครับผมแล้วก็มีเลนส์ bokeh mode bokeh mode อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับผม สีก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม ค่อนข้างสวยงามครับผมทั้งสองสีเลย เรามาดูสเปคข้างในเครื่องกันเลยนะครับผม เรามาดูสเปคของเจ้าตัว วาย สามศูนย์ ห้า จี นะครับตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับผมมีความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอมีขนาดที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับผม ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Dimensity เจ็ดร้อย นะครับผม ห้าจี กล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับผมกล้องหลังอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบวกสองล้านพิกเซลนะครับผม ตัวนี้ความจำแรมเป็นแรมหกนะครับบวกสองนะครับความจำเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผม ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน นะครับผม ระบบชาร์จเป็นระบบชาร์จแบบ สิบ วัตต์นะครับเพื่อนๆ สเปคเครื่องก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็สำหรับเครื่องตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยากใช้งานในส่วนของ ห้าจี นะครับผมก็สามารถใช้งาน ห้าจี ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม เน้นใช้งานทั่วไปครับผม แบตอึดนะครับผม ก็ตัวนี้ให้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมก็ไม่ต้องกลัวเลยในการใช้งานนะครับผม ก็สเปคเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็การใช้งานครับผม สำหรับตัว ซี พี ยู Dimensity เจ็ดร้อย ครับผมก็ ซี พี ยู ที่เป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างเร็วนะครับเพื่อนๆการใช้งานดู YouTube ดูหนังฟังเพลงตัวนี้ ก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วครับผม ไม่ต้องกังวลเลยแบตอึดนะครับผม เน้นในส่วนของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวๆนะครับผม แบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ เป็น ซี พี ยู ที่รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยใช้สมาร์ทโฟน vivo นะครับ ตัวสมาร์ทโฟน vivo มีฟังก์ชัน Capture หน้าจอนะครับผมเพียงเพื่อนๆใช้ สาม นิ้วนะครับลากลงมานะครับ ก็สามารถ Capture หน้าจอได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ทำได้ง่ายๆนะครับผม สาม นิ้วลากลงมานะครับผม ก็จะมีฟังก์ชันเล่น สอง หน้าจอด้วยนะครับ เป็นการใช้ สาม นิ้วลากขึ้นนะครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถใช้งาน สอง หน้าจอได้แล้วนะครับ และยังมีฟังก์ชันนะครับผมพวกการโคลนแอปนะครับ การใช้ สอง เฟซ สอง ไลน์ เพื่อนๆไปที่แอปนะครับ กดค้างไว้นะครับที่ตัว Facebook เพื่อนๆสามารถติ๊กเลือกโคลนแอปได้เลยนะครับผม ตัวแอปตัวแอปพลิเคชันนะครับจะทำการโคลนแอป ก็คือจะสร้าง Facebook อีกหนึ่ง Account ออกมานะครับผมทำให้เพื่อนๆสามารถใช้งานได้ สอง เฟซได้เลยนะครับผม สำหรับการใช้งานนะครับผม ก็จะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เรามาดู ในส่วนของ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะมี แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า vivo dot com นะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับผมเคยซื้อสมาร์ทโฟน vivo ไปแล้วนะครับผม อยากสอบถามราคาอะไหล่หรือว่า อยากสอบถามเกี่ยวกับศูนย์บริการนะครับผมตรงนี้นะครับผม จะมีนะครับผมไปที่สนับสนุนครับ ตัวนี้จะมี live chat นะครับแชทกับเจ้าที่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการสอบถามราคาอะไหล่นะครับผม กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย สามารถเลือกเลือกรุ่นผลิตภัณฑ์นะครับผม ครับ เลือกรุ่นแล้วกดยืนยันนะครับผม ตัวนี้จะมีราคา อะไหล่นะครับผมของศูนย์บริการบอกเลยนะครับ อย่าง วาย เจ็ดหก หน้าจอก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถให้เพื่อนๆนะครับเปรียบเทียบราคาอะไหล่ได้นะครับผม มาดูศูนย์บริการนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเช็คศูนย์บริการได้ด้วยนะครับว่าศูนย์บริการนะครับผมใกล้บ้านของเพื่อนๆนะครับผม อยู่ที่ตรงไหน สามารถเลือกจังหวัดนะครับผม แล้วก็เลือกศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆสามารถโทรไปเช็คราคาอะไหล่ก่อนก็ได้นะครับจะมีเบอร์โทรแจ้งอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ สามารถเลือกไปใช้บริการศูนย์บริการที่ใกล้บ้านได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปมาดูในส่วนของกล้องนะครับผม มาดูในส่วนของกล้องนะครับผมโหมดแรกที่เขาให้มาตัวนี้มีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยนะครับผม ครับผม แล้วก็ มีโหมดภาพถ่ายบุคคลธรรมดานะครับผม ก็จะเป็นการถ่ายภาพบุคคลนะครับผมระยะไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะครับผมมีฟิลเตอร์มาให้นะครับผม มีวินเทจมีสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็มีแฟชั่นนะครับผม ตัวนี้ก็ปรับความสวยงามนะครับเปรียบ beauty ได้เลยนะครับผม มีโหมดท่าทางนะครับผมช่วยในการถ่ายภาพเนี่ย เป็น guideline ช่วยในการถ่ายภาพนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีมาให้เหมือนรุ่นพี่ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอสองหน้าจอได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ โหมดภาพถ่ายครับผม ก็โหมดวิดีโอครับผม นะครับผม โหมดวิดีโอนะครับถ่ายภาพได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หกสิบ เฟรมด้วยครับผม จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบสองหน้าจอครับผม จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับผม ในโหมดกล้องก็มี โหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซล โหมด Panorama โหมด Live Photo โหมด Slow Motion โหมด Time Lapse โหมด Pro โหมดสติ๊กเกอร์ เอ อาร์ แล้วก็โหมดเอกสารครับผม โหมดกล้องก็ให้มาเยอะพอสมควรนะครับผม กล้องก็ถ่ายรูปได้สวยงามนะครับตัวนี้ ต่อไปเรามา test ระบบเสียงกันนะครับผมว่า ตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับผมเพื่อนๆ มาลอง test เสียงกันดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เสียงก็ค่อนข้างโอเค อยู่นะครับผมสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้เราด้วยนะครับสำหรับนี้ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ที่ Operator นะครับทุกค่ายเลย ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ